Zombie Apocalypse.
อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Welcome to Bloxburg ซึ่ง map นี้เนี่ย มันเสียตังค์นะครับ25 Robux แต่ว่า map เนี้ยผมว่ามันน่าสนใจดีนะ คนเล่น 40,000 favorite ตั้ง 11 ล้านเนี่ย คนเคยเข้าไปเล่นแล้ว 5,000 ล้าน เพิ่งอัปเดตด้วย 10 ชั่วโมงที่แล้ว ซึ่งถ้าผม search ใน YouTube เนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามีคนมาทำเยอะมาก เกมเสียตังค์นะ แต่ว่ามีคนอัดโคตรเยอะ
Nope.
เราลองไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงคำอธิบายเกมครับเขาบอกว่าสร้างแล้วก็ดีไซน์บ้านมหัศจรรย์ของคุณเองนะครับ มาเล่นกับเพื่อนทำงาน roleplay อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ25 Robux ไปเลย bye Robux เหลือ63มาครับไปไปโอเคเข้าเกมมาแล้วครับ รู้สึกว่า lag มากนะครับ เดี๋ยวขอลดคุณภาพก่อน lag จริงนะครับ ไม่โม้หรือว่าคอมผมมันกากวะไม่รู้ดิ อะไร work in progress เขาบอกว่าเกมนี้มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็แบบอาจจะมีบั๊กหรือว่าเกมยังทำไม่เสร็จอะไรประมาณนี้นะครับ Create a new house โอ้โหน่าจะได้หลังเดียวก็คือบ้านหลังฟรีนี้ เรามีตังค์2,500เราก็ต้องใช้บ้านหลังนี้ครับ หลังฟรี ซึ่งคลิปนี้ผมไม่ได้เล่นคนเดียวครับ ก็จะมีคนมาแจมด้วยนะครับ นี่เบคอนบัว2122นะครับ ก็เป็นน้องผมเองแต่ก็ไม่ได้พากไม่ได้พูดอะไรหรอกเนาะเข้ามาเล่นด้วยเฉยอ่ะ select ไปโอ้ยมีตั้งชื่อบ้านนะครับชื่อบัญชีเราเนี่ยแหละนะง่ายดีนะถ้าคลิปนี้ครับผมพูดติดขัดหรือว่าพูดอะไรไม่ดีหรืออะไรยังไงก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ คลิปนี้พูดคลิปแรกเนาะอ้าวได้ daily reward ด้วยครับ100 บาท 100 เหรียญดอลลาร์นะครับ อันนี้อะไร Starter Pack อุ้ยเรา Robux ไม่พอขอโทษนะ
Nope.
อุ้ยมีคนหนึ่งคนอยู่ตรงนี้ด้วยว่าไงไหนไอ้อะไรมี emote อ๋อเราแสดงท่าทางได้นะครับ อันนี้ก็คือบ้านของเราอ๋อเปิดประตูสมจริงดี นี้ ไหนดูสินี่ห้องอะไรห้องนอนมีตู้เสื้อผ้าครับ มีโปสเตอร์ มีหนังสือ นี่น่าจะอ่านได้นี่อ่านได้ อ่านแล้วมันเพิ่ม อุ้ย ได้ skill ด้วย intelligence นะครับ โอเค พอแล้วพอ นี่มีผลไม้กินได้ ทีวีดูได้ปะดูได้ นี่ข่าวอ่ะ ทำได้ทุกอย่างครับไอเกมนี้มันเกมเสียตังค์เนาะก็ต้อง ทำได้หลายอย่างหน่อยอันนี้อ่างล้างมือมีห้องน้ำนะครับ ปิดทีวีไปเปลืองไฟ อุ้ย เจ้าหมอนั่นนะครับมองเราดูอยู่โอเค แล้วก็เกมนี้มันจะมีค่าความหิวค่าความเหนื่อยอยู่นะครับให้มากดตรงนี้ตรง รูปคนแล้วก็มากดตรง mood นะครับมันก็จะเห็นค่าความสนุก ค่า energy ค่าหิวค่าความสะอาดอะไรอย่างนี้นะ นี่อะไรครับเอามี game pass ยังไม่ซื้อนะ เราเสียให้นายไปแล้ว25 Robux ไปทำงานกันเลยดีกว่าครับ นี่กดตรงนี้แล้วก็ work ใช่ไหม เราทำอะไรกันดีทุกคนนี่ unemployed นี่เป็นแคชเชียร์อันนี้เป็น ช่างทำผมเหรอเป็น mechanic เป็นช่างยนต์เป็นคนทำพิซซ่าครับคนส่งพิซซ่า อะไรเนี่ยเป็นนักตกปลา โอ้ยเสียงสั่น แล้วก็เป็นคนขายไอติมครับเป็น stocker คนเขาเรียกว่าเป็นคนสต็อกครับคนเก็บสต็อกคนเก็บของอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นแคชเชียร์อีกที่หนึ่งอันนี้อะไรเนี่ย โรงตัดไม้ แล้วก็หุยมีพานโรงนะครับแล้วก็เป็น คนขุดเหมือง โอเคงั้นเราเป็นอะไรดีอะ เป็นแคชเชียร์แล้วกันนะแคชเชียร์ที่ BFF Supermarket อ่ะไป โอเคก่อนจะมาโหรอนานมากอะไรอ่ะ คุณต้องการกระเป๋าให้ไป เอาเพิ่มที่ warehouse อ๋อเราถุงมันหมดนะครับถุงใส่ของถุงกระดาษใช่ไหม นี่ take มา อ่ะ restock ตรงนี้ครับแล้วก็ scan item เนี่ย สแกนให้หมดอ่ะสแกน อ๋อลืมหยิบถุง <laughs> ขอโทษครับลืมหยิบถุงว่าทำไมมัน สแกนไม่ได้ลืมหยิบถุงอ่ะ ทีนี้ทำไงต่อดันโอเค บ๊ายบายเพื่อนได้ตังค์มาเท่าไหร่อ่ะ work อุ้ยตอนนี้ค่า mood เราเริ่มลดแล้วนะ work เอ้าได้มา16 บาท Hello สวัสดีเพื่อน นายสั่งอะไรเหรอ สแกนให้ รอดันของถุงพอดีขอบคุณมากครับ ฮิฮิสวัสดีเพื่อน เราไม่สามารถแย่งงานคนอื่นเขาได้นะเห็นไหมมันจะขึ้นไป use by bacon ก็ถือว่าดีครับจะได้ไม่ต้องมีพวกปั่นเนาะ เกมนี้มันจะไม่มีพวกปั่นอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นเกมเสียตังค์ พวกปั่นก็จะน้อยหน่อยเนี่ยเห็นไหมเขาเนี่ยเบคอนไม่สามารถหยิบของผมได้ ผมหยิบได้คนเดียวเนาะโอเคเราทำงานไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า อ่ะลูกค้ามารับอีกคนก็ได้ อ่ะ มา ดันโอเค ได้มา116ดอลลาร์นะครับอ่ะเรา end shift ไป นี่มี paycheck ให้เราเลย ได้มา146เหรียญทำอะไรได้บ้างเนี่ย ไม่ได้เลย ห้างนี้มันมีเป็นแบบ restocker ใช่ไหมเดี๋ยวลองไปเป็น restocker ดูดีกว่า หน้าที่มันน่าจะ มันคอยเก็บคอยส่งสินค้าหรือเปล่า อะไรเอ่ย ให้ไปเก็บไหน ออกมา restock ของครับ อย่างเนี้ยเห็นไหมตอนแรกมันไม่มีนะครับ เราก็ไป restock อย่าง มีอะไร อุ้ย นี่เห็นไหมแล้วก็ restock ไปครับ ได้เงินมาเท่าไหร่อ่ะ ขอดูเงินหน่อย work ได้เงินมา37โอน ดีไหมอ่ะ เดี๋ยวขอลองดูอีกกล่อง ได้มาเท่าไหร่ มีอะไรให้ restock นี่แตงโมแตงโม ประมาณ12เหรียญก็โอเคนะ ก็ไม่ได้แย่ แต่ว่า โอเค เรากลับบ้านดีกว่า ได้เงินมา62เหรียญนะครับ12ดอลลาร์ อุ้ย อันนี้รถเข็น ช้อปปิ้งได้เหรอ อุ้ย เราช้อปปิ้งได้ครับ เอาไปทำไมอ่ะ บ้านเราก็มีของให้แล้วนี่ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า โอเค กลับบ้านมาแล้วนะครับ อ้าว เราลืมปิดประตูบ้านด้วย โจรเข้าบ้านมาเนี่ย โจรมาวิ่งราวนะครับ ประตูไม่ปิดสักห้อง โอ้ย ขอดูมูดเราหน่อยสิ ว่าเป็นยังไง โอ้โห เหลือนิดเดียวเอง นี่ไง เพิ่ม อ้าว แล้วทำไม energy ลดอ่ะ ใช้พลังเหรอ ดูทีวีหัวเราะเงี้ย อ๋อ นั่งแล้ว energy มันจะเพิ่มทุกคน โอเค ฟันเต็มแล้วครับ เดี๋ยวเราไป energy มีทีวีด้วย energy ก็น่าจะนอนวะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน ตัวจะได้ไม่สกปรกนะทุกคน ปิดประตูไป กินพิซซ่าได้ไหม เทคพิซซ่าสไลด์6บาทเลยเหรอ 6ดอลลาร์เลยครับ กิน นี่ไง เพิ่มไหมค่า hunger ก็ต้องเพิ่มหน่อย อันนี้ไง เพิ่มครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมไปเพิ่มเสียงมารู้สึกว่าเสียงเกมมันเบานิดนึง ตอนนี้เราต้องทำไงอ่ะ เอาออกเลยเหรอ ก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่ดีนะครับ ผมว่านะ ใครว่างใคร Robux เหลือก็ มาเล่นได้นะ เกมสนุกดีครับ โอเค เต็มแล้ว ไปทำงานต่อดีกว่า เมื่อกี้เราทำงานไป2งานใช่ไหม ก็คือ เป็นแคชเชียร์กับ restocker แล้วทำไมมีแคชเชียร์2อันนะ ที่ Boxy Burger เนี่ย Boxy Burger ลองดู วันนี้เราทำไป3งานเลยนะ อ๋อ มีทำงานมีเบอร์เกอร์ครับ แล้วดูยังไงอะ แบบนี้อ่ะ ใช่ไหมตรงนั้นมีชีสยืดมาสองฝั่งแล้วก็ บ็อกซี่อ่ะดันโอเค ถูกครับผม That was fast. Oh good day I would like burger ครับเบอร์เกอร์แบบไหนแบบนี้ ก็บ็อกซี่ โอเค ได้ตังค์เท่าไหร่ครับเอาดู work หน่อย เออ ได้มา10 บาทเหรอ ก็น่าได้อยู่แหละ อันนี้คือเบอร์เกอร์แบบยืดใช่ไหมเอานายทำไมค้างงั้นนะ เดินชนโต๊ะ <laughs> เบอร์เกอร์อีกคนหนึ่งครับ ไป โอเค อันนี้ก็ได้ทีละ10 เหรียญก็ พอๆกับ Restocker ใช่ไหมพอๆกัน พอๆกันเนาะ เฮ้ย ออกไปจาก หมดดัน เนี่ย ไปไป เย่ได้เลื่อนขั้นนะครับ ใช่ไหมได้เลื่อนขั้น เสีย14 คนได้เลื่อนขั้น โอเค เอ็นชิป ให้มา117 ดอลลาร์ครับ โอ้ย ฝั่งนู้นเป็นพิซซ่า เดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปหน้ากันครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้รู้ว่ายังมีคนอยากให้ทำEP 2เนาะ โอเค คลิปนี้ไปครับ บ๊ายบาย